สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะ พี่ก็มีทำธุระแถวแถวเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ ก็เลยกำลังจะไป <laughs> มีมีเพลงร้องด้วยนะเดี๋ยวนะพี่กำลังจะไปเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ ที่เขาเคย เสียดาย ที่เขาเคยไฟไหม้ไปนะคะ แล้วทีนี้ก็กำลังจะไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็มีร้านบิงซูอยู่ในเซ็นทรัลเอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลสิเซ็นทรัลอยู่ฝั่งโน้นมีอยู่ในเมเจอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าบิงซูที่นี่หน้าตาเป็นยังไง ถ้ามันโอเค เดี๋ยวจะลองแวะเข้าไปกินบิงซูกันนะคะ แต่ตอนนี้กำลังเดินอยู่ข้างหน้านะคะ ก็เห็นได้ข่าวว่า อุ้ย ที่คาดผมน่ารัก ได้ข่าวว่าเขาเปิดแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้แต่มีที่ช้อปปิ้งเต็มไปหมดเลยอยากได้ที่คาดผมอ่ะ เราจะชนแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะเมเจอร์นะคะ ก็ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมอุ้ยเสื้อร้านนี้สวย เดี๋ยว เข้าไปดูกันค่ะ ข้างล่างเหมือนไม่เสียหายอะไรเนาะดูแบบเหมือนเดิมมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ดูโล่งๆฮะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ รู้สึกว่าแต่ละร้านก็รู้รู้สึกเหมือนก็อยู่เหมือนเดิมนะแต่มีเป็นบางร้านที่หายไปนะคะ เหมือนกับบางร้านมันติดปิดกิจการเพราะมันปิดไปสักเป็นเดือนเนาะมันก็เลย เลยเหมือนหายหายไปบ้างนะคะ แต่ว่าเขาก็ เหมือน เหมือนส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่เหมือนเดิมนะ ตอนนี้กำลังหาร้านบิงซูอยู่ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ เฮ้มินเนี่ยนมินเนี่ยนเอ๊ะน่ารักจังอุ้ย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  เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้มีหนังอะไรดูไหมนะ ตอนนี้มีร้านชาบูเนาะ ก็ร้านหมอร้านทำผม นี่ค่ะ เราเจอแล้วค่ะ เป็น Korean Dessert Cafe นะคะ ก็มีหลากหลาย แต่ว่าถ้วยมันจะไซส์เล็กนิดนึงนะคะ มาแล้วค่ะน้องๆ น่ากินไหมดูสิ โอ้โห นี่เทียบกับมือพี่ โอ้ยใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็ สองร้อยหกสิบบาทนะคะ เป็นไซส์ S นะคะ เออ น่ากิน น่ากิน อ่าค่ะน้องๆ นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ดูสิ มันมีผลไม้หลายสิ่งอย่างมากนะคะ เริ่มที่แตงโม สีแดง แล้วก็สีเหลืองที่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม อะไรไม่รู้แต่หวานมากเลยค่ะ เห็นนะ มันร่วงหมดแล้วอะ ต่อไปชิมสีเขียวนะคะ อืม อร่อยมาก มันหวานมากค่ะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวชิมแตงโมก่อน หอยมันสดชื่นมากอะแบบ มันสดชื่นมากเดี๋ยวเรามากินไอ้นี่กันค่ะ ข้างในข้างใน อืม ข้างในเป็นเกล็ดนมแบบนมสุดๆเลยอะอร่อยมาก กินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ โอ้ยดีอะชอบอ่ะ อ้าวอร่อยหวานมาก นี่ค่ะร้านนี้เห็นไหมเห็นไหม อืม ชื่อร้านอะไรไม่รู้อะ Snow Tree Snow Tree มั้ง ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรอ่ะ อันนี้สองร้อยหกสิบนะคะ อุ้ยคราวหน้าถ้าจะกินจะกินไซส์ใหญ่กว่านี้อ่ะ อร่อยมากแบบมันอุ้ยหกหกมันเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งที่ทำมาจากนมล้วนๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆชอบจังเลยอ่ะ นี่นะคะ อันนี้นะ มันเป็นเหมือนกับนมแบบนมล้วนๆเลยค่ะ กินเข้าไปแล้วมันเป็นรสชาตินมเลย เวลาไปกินร้านอื่นแล้วรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็ง แต่อันนี้มันเป็นเกล็ดนมอ่ะแบบ อร่อยมาก ส่วนสีเหลืองๆพี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แตงโมเหรอ มันเหลืองๆอร่อยอ่ะ ส่วนแตงโมอันนี้ดูธรรมดาสุดแต่พอกินกับนมแล้วมันอร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อย อร่อยมาก หมดเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆ อร่อยแล้วก็มีความสดชื่นมากๆเลยนะคะสำหรับ ถ้วยนี้นะคะ ราคา สองร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ร้านชื่ออะไรยังไม่รู้เลยค่ะ Snow Tree Thailand นะชื่อร้าน Snow Tree Thailand นั่นเอง ก็อร่อยอะชอบอะมีความรู้สึกว่าเขาจะใช้นมแบบนมสดๆเลยนะ มันเป็นนี่มองเห็นไหมนี่เนี่ยนมแล้วเขาก็ใส่เป็นเครื่องเหมือนปั่น เป็นน้ำแข็งปั่นออกมานะคะ โอเค อร่อยมากเลยวันนี้ก็พามากินบิงซูอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้จะกินอะไรแล้วว้าเดี๋ยวยังไงก็ วันนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องๆค่ะ หลังจากที่กินบิงซูจบแล้วนะคะ พี่ก็หิวข้าวขึ้นมายังไงไม่รู้ <laughs> ก็เลยมากินข้าวอบไก่ย่างนะคะ ของเชสเตอร์กิลนั่นเองนะคะ ซึ่ง น้องๆอาจจะพี่กินมาตั้งแต่สมัยเรียนมปลายอะน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เกิด <laughs> วันนี้ก็มากินนะคะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของข้าวอบไก่ย่างของเชสเตอร์กิลก็คือน้ำปลาพริก น้ำปลาพริกอร่อยมาก มันเป็นน้ำปลาพริกที่ใส่กระเทียมนะ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยชอบกินกระเทียม แต่ว่าถ้าน้ำน้ำปลาพริก ที่มีกระเทียมแบบนี้นะคะ มันอร่อยมากนะคะ ก็เลย ก็เลยจะมากินกัน วางก่อน แน่ กินข้าวอบไก่ย่างกัน อืม อร่อยเหมือนเดิม
ต้อนรับเดือนแรกของปีแบบสดใสด้วยกันที่นี่นะครับ Chester Radio กระจายเสียงส่งความสุขให้คุณฟังพร้อมกันในร้านเชสเตอร์ทุกสาขาทั่วประเทศครับผมคุณผู้ฟังครับเชสเตอร์เนี่ยมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์เมนูอาหารคุณภาพที่คัดสรร